สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Mama Nung Story US วันนี้แม่นึงได้มาคุยเรื่องตลาดจ้ะ มาถึงตลาด ตอนนี้เขามาแล้วจ้ะ ว่าจะมาคุยเรื่องที่แม่นึงได้คุยค้างไว้ครั้งก่อนว่าอยากจะลองขายของตลาดนัดเบิ่ง ตอนนี้เขามาถึงตลาดนัดแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่จ้ะ ตอนนี้คือต่อคิว ต่อคิวรถเข้าตลาด นี่คือหน้าตลาดจ้ะ แบบติดกับฟาร์มน่ะ ทุกคน เป็นแบบฟาร์มนี่จ้ะ แต่ว่าเขาใส่รั้วกั้นเนาะจ้ะ แต่ว่าจะเป็นฟาร์มของเจ้าของหรือเปล่า It is the same area, same property or
Yes.
It right? Yeah จ้ะ เจ้าของอาจสิเป็นคนคนเดียวกันกับพื้นที่ตลาดก็ได้เนาะจ้ะ นี่เด้ จะเป็นฟาร์มข้างๆนี่จ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่
The cows. See buffalo there?
Oh, I not see it.
Behind the car.
Oh, yeah, way over there คุณจ้ะ อ๋อ cow นี่จ้ะ มีม้าจ้ะ เบิ่งให้เด้จ้ะ เด้จ้ะ
Horsey and camel.
นี่จ้ะ หาที่จอดรถกันเนาะจ้ะ ยังไงค่อย แม่นึงค่อยมาไอ้นั่นให้ปะ Yeah, I know. เดินเข้ามาแล้วจ้ะทุกคน มันเขาเบิ่งไก่จ้ะ อันนี้ไก่ ขายไก่ จ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่นึงอยู่บ้านแล้วจ้ะ กลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวแม่นึงจะมาเล่าให้ฟัง ว่าเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้น เกือบจะบ่มีรถกลับบ้านจ้ะ คือว่าอิหยังบ่ แม่นึงคุยกับตลาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ คุยเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็พาไปเบิ่งล็อกที่แบบว่ามันยังว่าง ต้องเรียกว่ามันยังว่างเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นตลาดมานาน มานานแล้วเนาะ มันยังว่าง เฮาก็ไปเบิ่ง แล้วก็คุยราคาหยังกับเขาเรียบร้อย เขาก็พาไปเบิ่ง เจ้าของพาไปเบิ่ง ได้สักประมาณ 30 นาทีอะ บ่เกิน 30 นาที ก็พากันไปซื้อสี สีบอกว่าจะอยากทาบ้านใหม่ ก็ไปซื้อสี เพราะว่าที่ตลาดนัดเขามีสีพร้อมแบบเป็นถังใหญ่เลยนะจ๊ะ มันก็จะถูกกว่าที่เฮาซื้อนำ Home Depot หรือว่าซื้อนำแบบ store ใหญ่ๆนะจ๊ะ มันก็สิถูกกว่าเนาะ ตลาด ถ้าพูดถึงก็เลย ก็ออกไปซื้อ สี แล้วที่นี่แม่หนึ่งก็เลยมารอตรงที่ทางออกนะจ๊ะ กับถังสี เพราะว่าเขาเจ้ากันแบบว่าใส่รถเข็นนะจะมาเนาะมาวางไว้เฮาตรงนั้นตรงทางออก ก็เลยให้สามี ไปเอารถ แม่หนึ่งก็รออยู่กับลูกสาวเพราะว่าลูกสาวคนหนึ่งไปนำ รอก็นานนานไปเกือบจะ30-40 นาทีแหละ แม่หนึ่งก็เลยเอ๊ะ โทรหาสามีว่า ประมาณว่าคือนานแท้แค่ไปเอารถนะจ๊ะแค่ไปเอารถคือนานแท้ พ่อสามีก็เลยบอกว่านี่เธอ ฉันเดินหารถบ่เห็นน่ะฉันเดินรอบทั่วทั่วล็อกแล้วคันเป็นสันเดียว ฉันจะไปหาช่วยนะแม่นึงก็เดินเดินออก ไปตรงที่จอดรถไปหา ว่าจับแขนลูกนะจ๊ะแล้วก็มีอันนั้น นี่ฉันหาเดินหาหมดทั่วแล้วไม่เจอแม่หนึ่งก็ว่าใจเย็นๆก่อน ว่ารถหาย สามีบอก รถหายอ่ะ มันต้องมีใครสักคนขโมยรถเราแน่ๆแฟนแม่หนึ่งบอกแม่หนึ่ง แม่หนึ่งก็เอ้ยขออย่าให้เป็นอย่างนั้นกระ ตกใจขออย่าให้เป็นอย่างนั้นดิเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวเราลองเดินให้มันทั่วให้ทั่ว ทุกที่จอดรถก่อนไหมก็โอเคเหมือนกัน เดินอยู่นะเดี๋ยวฉันเดินตรงนี้เดินตรงนี้ บ่มีจ้ะบ่เจอรถ กะตลาดใหญ่จ้ะตลาดใหญ่เท่าที่ทุกคนมันกว้างนะพื้นที่มันกว้างเพราะมันเป็นแบบฟาร์มกว้างทุกคนนึกออกปะบ่รู้ว่ากี่ตารางไร่ ฉันจำได้สามีหนึ่งก็ย่างมาปะหน้ากันเนาะมาเจอกันฉันจำได้ว่าฉันจอดไว้ตรงนี้ว่าเฮาจอดไว้ตรงนี้แน่นอนเลย แม่หนึ่งก็ฉันบ่แน่ใจอะแต่แบบมันเดินทุกล็อกนะทุกคน มันบ่มีจ้ะ อ้าวโดนขโมยรถแน่นอนเลยแม่หนึ่งก็ คิดอย่างนั้นอย่างที่สามีแม่หนึ่งโดนเราโดนขโมยรถแน่เลย ก็เลยหันหน้าคุยกัน เดี๋ยวเราจะไปแจ้งออฟฟิศเขาไหม หรือว่าเราจะไปแจ้งตำรวจ ก็เลยเดินไปหาออฟฟิศ นอกจากก็ต้องเดินเข้าไปที่ตลาดไหมไปหาตรงออฟฟิศเขาที่ตั้งเขา ก็แม่หนึ่งก็ยังบอกอยู่ว่า เธอแน่ใจนะว่าเธอเดินตรงนู้นเรียบร้อยแล้วเธอว่าเธอเดินหมดแล้วก็ไป แน่นอนบ่เห็นแม่หนึ่งก็แบบใจเสียจ้ะใจเสียอยู่ใจเสีย ก็เลยเดินไปออฟฟิศที่นี่ก็ยังบ่ถึงออฟฟิศแม่ สามีก็เลยไป ถามคนซื้อสี เพราะว่ามันจะติดกับฟรีเวย์พอดีจ้ะตรงที่อีกไส้นะมันจะติดอยู่กับฟรีเวย์ ตลาดแล้วก็เป็นฟรีเวย์เนาะ แม่นึงยังเหนื่อยแม่นึงยังเหนื่อยอยู่ยังถอนหายใจไง ก็เลย ก็ใจเสียเลยจ้ะสามีใจเสียเพราะว่ามีเอกสารพึ่งมีเอกสารต่างๆก็มีเครื่องมือที่เพึ่งไปเอากับบริษัทมานะจ๊ะ ก็ยังอยู่ในรถ ก็ย่างไปพอดีสามีเราไปคุยกับคนที่เพิ่นขายสีให้ว่า ตำรวจอยู่ตรงไหนเพิ่นก็เลยบอกว่า ทางออกพอดีจ้ะ ก็เลยพากันนะจ๊ะเดินไปหาคุณตำรวจ แบบจำเอาไปหาตำรวจก่อนตำรวจเขาก็บอก แม่นึกแต่ว่าแม่นึงบ่ได้ถ่ายรถตำรวจมาให้เบิ่งยังว่าแบบใจมันเสียแล้วนะจ๊ะไปหาตำรวจก็เลยบอกคุณตำรวจคุณตำรวจว่า3 ปีแล้วนะที่เราไม่ได้ยินเรื่องการขโมยรถ ในเขตพื้นที่ของเราแม่นึงก็ไปยินคุณตำรวจก็บอก ในเพื่อนแต่ไม่เป็นไรคุณแน่ใจนะว่าคุณตรวจดูทุกล็อกแล้วที่คุณจอดรถเพราะว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยๆคือหลงนะจ๊ะคือหมายถึงว่าเราจำที่จอดผิดหรือว่าเราลืมที่จอดนะจ๊ะ สามีแม่นึงก็บอก ผมมาเดินดูทุกที่แล้วครับผมเดินทุกที่เลยครับผมเดินจนเหนื่อยแล้วครับ ผมคิดว่าต้องมีคนขโมยแน่ๆเลยคุณตำรวจก็ไม่เป็นไรเพื่อความสบายใจของคุณ เดี๋ยว ผมจะขับรถไปดูให้อีกรอบนึงนะผมจะขับไปรอบๆเลย ก็เลยรออยู่ตรงจุดนั้นนะจ๊ะคุณตำรวจก็ ขับรถเข้าไป ตรวจ ได้ประมาณ20 นาทีผ่านไปจ้ะสามีแม่หนึ่งก็ ถังสีนะจ๊ะเพื่อนๆถังใหญ่นะจ๊ะที่มันเป็นถังใหญ่ก็เอาไปคืนเขาเขาก็ให้เงินคืนมาบอกว่าทำไมเอาไปไม่ได้ก็เนาะก็ยังไม่มาแม่หนึ่งก็ รออยู่ตรงจุดที่รถตำรวจนะจ๊ะ ก็ได้สักพักหนึ่งตำรวจเขาก็มา เขาก็ พูดแล้วเหนื่อยตอนนั้นนะทุกคนเพราะว่าเอกสารสำคัญเพราะว่า แม่หนึ่งไปทำ เกี่ยวกับ แต่คงจะไม่อธิบายนะจะไปหาทนายมานะจ๊ะเกี่ยวกับเรื่องการทำ พินัยกรรม แล้วก็แม่หนึ่งเอาใบ ทะเบียนสมรสไปด้วยจ้ะ มีทะเบียนสมรสแล้วก็มีเขาเรียกว่า แท็กการเสียภาษีของแฟนนะจ๊ะแบบมันเป็นซองน้ำตาลเนาะแม่หนึ่ง ก็คือตอนที่เราจะเดินออกจากรถ ตอนที่เราจะเดินออกจากรถนะคือแม่หนึ่งเอาไว้ที่รถนะจ๊ะเอกสารสำคัญด้วยเนาะถ้าหายไปโอ๊ย อ่ะยังไงก็แล้วแต่กลับมาคุณตำรวจกลับมาแฟนก็พอดีกลับมาจากที่ คนขายสีเขาก็ให้เงินคืนเนาะเขาก็เข้าใจเนาะ เดินไปถามคุณตำรวจ แม่หนึ่งก็คุณตำรวจมาแล้วอ่ะไปถามคุณตำรวจสิก็เดินไป ถามแม่หนึ่งก็ได้ยินเสียงเพราะแม่หนึ่งอยู่อีกข้างหลังนะจ๊ะ เนาะข้างหลังก็ได้ยินเสียงโอ้ยรู้สึกว่าโอ้ยโวยวายสามีเราโวยวายอะไรอีกหรือเปล่าใส่ตำรวจนะจ๊ะเหมือนโมโหอะไรหรือเปล่าแต่พอเขาเดินมาเฮ้ย เป็นไงแม่หนึ่งก็บอก เจอ ฮะคุณตำรวจเจอ คุณตำรวจเจอสามีบอกเออสามีเราเริ่ม แบบ เยี่ย คุณตำรวจเจอแน่ใจนะเราก็ยัง เขาบอกว่ามันไม่อยู่ตรงนี้และไม่ได้อยู่ตรงช่วงตรงกลางที่สามีแม่หนึ่งบอกว่าฉันแน่ใจว่าฉันจอดตรงนี้ มันอยู่ถัดไปอีกแบบมันเป็นกำแพงนะตรงจอดรถทุกคนแล้วมันเป็นกำแพงแล้วมันจะเป็นแบบ ล็อกที่หนึ่งล็อกที่สองคือล็อกที่หนึ่งน่ะที่เราจอดน่ะแต่สามีก็บอกว่าอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางแบบ ยังไงล่ะมันต่างเนื้อที่พอคุณไปเดินรอบๆแล้วคุณจะแบบหลงนะจ๊ะหลงยิ่งเราไม่คุ้นเคยมันจะลืมมันจะหลงว่าเออตรงนี้นะมันไม่ใช่นะจ๊ะ เขาก็บอก เราก็ยังแน่ใจนะ ใช่แน่ใจเพราะว่าเราบอกคุณตำรวจว่ายี่ห้ออะไรรถอะไรสีอะไร เราก็แน่ใจนะแล้วเธอบอกด้วยหรือเปล่าว่ารถเราสีอะไร ใช่คุณตำรวจถ่ายรูปมาด้วยกับโฟนเขาน่ะแล้วเขาเอาให้ฉันดู ถูกต้อง ก็เลยโอเคขอบคุณคุณตำรวจเลยขอบคุณเรียบร้อยเขาก็ คือเขาก็บอกมันเป็นหน้าที่ของเขาเนาะเขาก็ ก็เดินจะขอบคุณคุณตำรวจเดินกลับไปตรงนู่น มันไกลเลยทุกคนไกลมากจากที่เราไปเดินเลาะหาแล้วสามีแม่หนึ่งเขาเดินทุกล็อกจริงๆแต่เขามองข้ามตรงที่จุดแรกล็อกแรก เพราะเขาเข้าใจว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเขาแน่ใจว่าเขาขับรถผ่านล็อกแรกมาแล้วแล้วเรามาจอด แต่พื้นที่นะจ๊ะทุกคนมันแบบทำให้สับสนนะจ๊ะแต่ยังไงก็แล้วแต่แม่หนึ่งก็โอ้ฉันดีใจมากเลยเออ ยังไงก็แล้วแต่ดีใจแล้วล่ะที่ไม่โดนขโมย เออจ้ะก็พากันกลับไปโอ้ใช่เลยนี่รถเรา แล้วถึงได้มาจากนางโอ้ดีใจแบบแม่หนึ่งรู้สึกแบบ ทุกคนนึกออกไหมจากแบบมันสีจากเราตกใจจากนั้นเรารู้สึกแบบได้ยินอย่างนั้นแล้วมันโล่งไปเหมือนแม่หนึ่งแบบ แต่ว่ามัน รู้สึก มือไม้มันอ่อนไปเลยนะจ๊ะมันอ่อนเพราะว่าเอกสารแต่ก็ยังไงก็มาถึงบ้านแล้วก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะก็ยังไงก็คอยติดตามต่อๆไปนะจ๊ะว่า เรื่องตลาดเดี๋ยวแม่หนึ่งจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะดีใจที่รถไม่หาย <laughs> สวัสดีค่ะ